เออขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ สวัสดีคลิปในครั้งท้ายที่ผมหายตัวไปหลายสัปดาห์นะครับ ครับเพราะว่าผมจะไม่ได้ลงคลิปไปหลายสัปดาห์เลยก่อนที่ผมจะ หายไปนะครับผมก็จะทิ้งส่วนสุดท้ายไว้นะครับ ครับแล้วก็ ถ้าถึงผมก็จะกลับมาทำอีกครั้ง มาที่เออคนแรกพี่มิสเตอร์พรามไซเบอร์ ไซเออร์ไซเบอร์ตรอนเออ ชอบหนังอะไรหนังที่ผมชอบมันอืม อืมปกติผมไม่ค่อยดูหนังเลยผมดูแต่อนิเมะ ผมดูแต่อนิเมะผมไม่ได้ดูหนังเลย เออดูดิคนที่ผมติดตามนี่มีแต่ปัญญาอ่อนทั้งนั้นเลย อืม เดี๋ยวนะไม่ได้ตามมึงไม่ใช่เหรอวะ เดี๋ยวมาจากไหน มันมาจากไหนวะเมื่อกี้เอ้ยนี่มาจากไหน นี่ก็เหมือนมาจากไหน ปกติผมจะดูแต่มันมันจะไม่ได้ดูหนังเลยก็ตาม อย่างเช่นเรื่องนี้นะผมจะบันทึกลงรีเพลย์นะครับ ช่วงกลางซึ่ง เอ่อก็นี่เลยครับ ถ้าใครอยากดูจะรู้สึกก็นี่เลย บิลลี่บิลลี่ อืม ถึงจะสว่างหน่อยนะ อ่ะ ไป คำถามข้อที่สองชอบผู้หญิงคนไหนในอนิเมะที่สุด โอ้ยต้องขอคำถามอย่างนี้ยิ่งง่ายทางผมเข้าไปเลยสิครับ ผมจะขึ้นภาพแล้วกันขอของขวัญหน่อยโฮโฮโฮว้าวโอ้ my god โอเค อ่า แค่นี้ยังไม่รู้อีกเหรอ บุกอวยขนาดนั้นเลยในคลิปอะไรไม่รู้หลายคลิปแบบบุกอวยขนาดนั้นยังไม่รู้อีกเหรอ ขนาดเนี่ยซิลวาเนี่ย อืม ดูนี่เอาไว้นะทุกคน ซึ่งผมมีเพจเป็นของตัวเองแล้วนะครับ ผม เรียบร้อย ก็เป็นเพจของผมเองนะครับที่ เอาไว้สร้างเป็นส่วนตัวนะครับ ครับเป็นเพจ elite exe นะครับผม ถัดไปนะครับถัด อ่า elite exe นะครับผม เป็นเพจ ที่ อ่า เป็นเพจที่มี มี อะไรก็ ใช้ได้นะครับผม สามารถ ติดต่อผมที่เพจนี้ได้เลย ชื่อว่า elite exe นะครับผม ผมส่วนรหัสหลักของผมนะก็จะเป็น เอ่อเครื่องสีแดงนะครับ แต่ผมจะใช้เป็นรหัสนี้นะครับ เพราะว่าผมจะได้ ได้ไปเอ่อ เล่น Free Fire นะครับ ต่อไปทุกคนก็อาจจะเห็นนะครับว่าเอ่อเนี่ย ไอ Fusion Mod เนี่ยมันมีจริงหรือเปล่า มันมีจริงครับทุกคน เห็นไหมมันมีอยู่จริง อืมนะครับ ดูให้สะดวกมากขึ้นก็ ก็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 เมื่อไหร่โอ้ยบักฮะโอเค มา คำถามข้อต่อไป ชอบมาอะไรที่สุดใน Roblox ก็ต้องขอแบบนี้เลย e w a t Head Map อันดับหนึ่งในดวงใจของผมแล้วตอนนี้นะครับผม แต่ไม่เคยมีแบบไหนเทียบเข้า e w a t ได้เลย สาเหตุที่ผมไม่เอามาลงคลิปเพราะว่ามันค้างมากเลยนะครับครับ ดี พี เอส ตกรัวๆเลยนะครับผม อืม นั่นคือเหตุผลที่ผมไม่อยาก สักเท่าไหร่ ที่จะให้ทุกคนได้เห็นแบบอีเวนต์ผมเพราะว่ามันโคตรกระตุกเลย ชอบคู่ไหนที่สุดใน Skibidi Toilet ก็ต้องคู่นี้แหละครับ Speaker Woman กับ ก็ฮะ อ่ะเดี๋ยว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 แป๊บนึง Speaker Woman อืมกับดัก ดัก Speaker Man นี่แต่ชอบคู่นี้ที่สุดนะครับ ครับทุกคนก็น่าจะเห็นเหมือนโปรไฟล์ผมแล้วเพราะว่า ติดเผาไหนที่สุดนะครับ ใช่ผมติดเผา Speaker Man ที่สุด ต่อไป เออชอบไปเที่ยวไหมเออผมก็ชอบไปเที่ยวนะ แต่ต้องให้ คนอื่นพาไปนะ นะ รู้จักพ่อผมยังไงโอเคเฮมาได้มันเจอจากครั้งหนึ่งมันเจอจากครั้งหนึ่งที่ผมนั่งดูพี่แตงสวัสชิ่งอยู่ โอ้คลิปไหนแล้ววะ บาบูเยโกจะมีบูยาจะมีบูกะไปไป นี่เอ้ยไม่ใช่ เอ้ย ไอ้เหี้ยเมื่อกี้นมโฟมดอร่อยจุใจ นี่ผมนั่งดูพี่ไม่
ตามสีเขียวไปต่อ
นี่ พี่แตงสวัสชิ่งอยู่ แล้วผมก็เลื่อนไปเจอ เออคลิปผมนี่ เออผมก็สงสัยผมก็เลยกดเข้าไปดู แล้วบอกเลย มันคือซีรีส์เพื่อนข้างรักฮัก เอออะไรวะโอเค ซีรีส์บาวคาเมล่าแมน อืมนี่ไง ผมเจอ อี พี เท่าไหร่แล้ว เออ อี พี อ่ะนี่ไง อี พี สาม ที่ผมเจอกันเพื่อนพี่ผมเจอพี่เขา อ๋อ อี พี เออ อี พี สอง เออ อี พี สอง คือตอนนั้นเป็นเรื่องอะ ใช่ ก็ ก็นั่นแหละคือต้นกำเนิดที่ผมได้เจอพี่มิสเตอร์พรามไซเบอร์ตรอน ซึ่งการก็เป็น เอฟ ซี มาตลอดกาลเลยนะ ดูทุกซีรีส์นะครับ มีคนแอบชอบไหม ไม่ ผมตั้งใจอยู่อย่างสงบ เป็นยูทูบเบอร์ที่รักสงบ ไม่มีอะไรมากวนนะครับ ยกเว้นฝนนะที่มันตก ตกเนี่ย อายุกี่ปีหรอครับ สิบ สิบเอ็ดเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ เออ อายุพันปีนะครับ พันสิบปีนะครับเออน่ะ แล้วตัวนี้เหรออ่า ประมาณนี้เลยนะครับผม คิวในในครั้งนี้ก็สั้นๆนะครับเพราะ มีคนตอบแค่สองคนก็คือแคทบูบัตเตอร์ มีตอบแค่สองคนก็แคทบูบูดี้ กับ กับพี่มิสเตอร์พรามนะ ซึ่งผมก็ติดตามมาสองช่องนี้ไปแล้วนะ มาดูช่องกันดีกว่า แคทบูบูดี้ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะ และสองร้อยสิบเอ็ดรายการก็ ก็ดีมากนะครับสองร้อยสิบเอ็ดรายการอ่านได้มาสามร้อยสี่สิบเจ็ดคน นี่อาจจะมีคำหยาบคายนะครับ ไม่เป็นไรครับ ครับผมเจอมาเยอะแล้วเพราะว่า เอ่อ เอ่อ ก็น่าจะเป็นเพราะเอ่อมันมีคนหนึ่งที่ทำให้ผมสถานการณ์ การแบบ พูดคำหยาบ เออผมหมายถึงคนนี้แหละ ช้างคอง บอกในช่องนี้ <laughs> ช่องนี้ อย่าเลยวะสคริปต์
คนเล่นเยอะก็จริงแต่กูไม่ได้เล่นไม่รู้กูเหี้ยอะไรตอนนั้นนะรู้สึกว่าโทรศัพท์ยังโง่เหมือนเดิมนั่นแหละแต่วันนี้กูก็นึกเชี่ย
จบ เออ